สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกเรื่องราวจากอรรถกถาเรื่องหนึ่ง คือกิมปักกชาดกนะครับ เป็นคำสอนทางพุทธศาสนาที่ใช้การเปรียบเทียบที่ ทรงพลังมาก เปรียบเทียบโทษของกามคุณ กับผลไม้มีพิษที่ชื่อว่ากิมปะกะครับ
ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากตัวอรรถกถาโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม
เป้าหมายที่เราจะคุยกันก็คือ อยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญจากคำอุปมาเนี้ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง การตัดสินใจเลือกความสุขระยะสั้น ๆ ที่แบบอาจจะส่งผลร้ายมากๆในระยะยาว ซึ่งเป็นบทเรียนที่น่าจะปรับใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราๆท่านๆ ได้เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรื่องราวนี้มันมีจุดเริ่มต้นยังไงครับ ในอรรถกถาเล่าไว้ว่ายังไงครับ
จุดเริ่มต้นมาจากพระภิกษุรูปหนึ่งค่ะ ท่านอยู่ที่กรุงสาวัตถี คือท่านเกิดความรู้สึกเขาเรียกว่ากระสันหรือความกำหนัดยินดีนะคะ หลังจากที่ท่านไปเห็นสตรีที่แต่งตัว สวยงามตอนที่ท่านออกไปบิณฑบาต
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ งั้นเรื่องที่พระภิกษุรูปนั้นประสบก็เหมือนเป็นจุดกระตุ้นให้พระพุทธเจ้า ทรงยกชาดกเรื่องนี้ขึ้นมาสอน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้เห็นว่าความสุขที่เราเห็นกันหรือสัมผัสได้เนี่ย บางทีมันก็แฝงพิษร้ายไว้อย่างไร พระองค์ก็เลยทรงเปรียบเทียบเบญจกามคุณ คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันน่าพอใจทั้งหลายเนี่ยว่ามันเหมือนกับผลกิมปักกะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีพิษร้ายแรงนะคะ คือถึงแม้จะมีสีสัน กลิ่น หรือว่ารสชาติที่แบบดูดีน่าลิ้มลองมากๆ แต่พอกินเข้าไปแล้ว พิษของมันเนี่ยร้ายแรงถึงตายได้เลย ก็เปรียบเหมือนกับการที่เราหลงอยู่ในกามคุณ สุดท้ายมันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันไม่ดีเลย เช่นการไปเกิดในอบายภูมิอย่างนรกเป็นต้นนะคะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ค่อนข้าง ตรงแล้วก็แรงทีเดียวนะครับ เทียบความสุขที่เราอาจจะกำลังแสวงหาอยู่กับยาพิษที่ถึงตายได้เลย แล้วตัวเรื่องเล่าที่เป็นชาดกที่พระองค์ยกมาประกอบคำสอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธองค์เองนะคะ สมัยที่ท่านเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านเกิดเป็นนายกองเกวียนค่ะ คุมกองเกวียนตั้ง 500 เล่ม เดินทางผ่านป่า ก่อนที่จะเข้าป่าเนี่ย ท่านก็ได้เตือนลูกน้องไว้ก่อนแล้ว บอกว่าในป่าเนี่ยมันมีต้นไม้พิษนะ ห้ามไปกินผลไม้อะไรที่ไม่รู้จักเด็ดขาดเลย ถ้าไม่ได้ถามท่านก่อน
ครับ
พอเดินทางเข้าไปในป่าสักพัก พวกเขาก็ไปเจอต้นกิมปะกะนี่แหละค่ะ ซึ่งลักษณะมันเนี่ย ดูเผินๆแล้วเหมือนต้นมะม่วงมากๆเลย ทั้งลำต้น กิ่งใบ ผล หรือแม้แต่สีกลิ่นรสชาติของผลมันเนี่ยก็ดูหอมหวานน่ากินมาก ซึ่งมันก็ต่างจากที่นายกองเกวียนเตือนไว้ตอนแรกเลยนะคะ
อือหื
การที่ผลไม้พิษนั่นหน้าตาเหมือนผลไม้ดีอย่างมะม่วงเป๊ะๆเลยนี่ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกำลังจะบอกเราว่าไอ้สิ่งล่อใจที่มันอันตรายที่สุดเนี่ย อาจจะเป็นอันที่มันดูคล้ายกับความสุขจริง ๆ หรือสิ่งที่มันดูดีมากๆ จนเรา แยกไม่ออกหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก มันชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นของการมีสติ แล้วก็ต้องมีปัญญาด้วยนะคะ เพราะความเหมือนนี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้บางคนในกองเกวียนที่อาจจะขาดความยั้งคิด หรืออาจจะลืมคำเตือนไปแล้ว ก็อดใจไม่ไหว รีบกินเข้าไปเลย แต่ก็มีบางส่วนนะคะ ที่ยังลังเล แบบว่า เอ๊ะ ยังไงดี รอถามในกองเกวียนก่อนดีกว่า ตามที่ท่านสั่งไว้
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงไหนครับ ใครมาช่วยหรือว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ
อยู่ตอนที่พระโพธิสัตว์เสด็จมาถึงพอดีเลยค่ะ ท่านเห็นเหตุการณ์ ท่านก็รีบห้ามคนที่กำลังจะกิน ส่วนคนที่กินเข้าไปแล้วเนี่ย ท่านก็รีบให้ไปสำรอกออกมา แล้วก็ให้ยาแก้พิษกินเข้าไป บางคนที่กินไปไม่มาก แล้วสำรอกออกมาทัน ก็รอดชีวิตไปได้ค่ะ แต่พวกที่กินเข้าไปเยอะๆ แล้วเพราะว่าทนความยั่วยวนของรสชาติมันไม่ไหวเนี่ย ก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็นำคณะที่เหลือรอดเนี่ยเดินทางต่อไปจนถึงที่หมายโดยปลอดภัย
โหฟังแล้วเห็นค่าตามเลยครับ ความประมาทเพราะเห็นแก่ความสุขเฉพาะหน้านี่มันน่ากลัวจริง ๆ แล้วหลักคำสอนสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสรุปจากเรื่องนี้ คืออะไรครับ มีเป็นบทสรุปไหมครับ
มีค่ะ พระองค์ตรัสเป็นพระคาถาสรุปความหมายไว้นะคะว่า ผู้ใดไม่รู้โทษในอนาคต มัวเสพกามอยู่ ผลสุดท้ายกามเหล่านั้นก็จะกำจัดบุคคลนั้นเสียเหมือนผลกิมปักกะกำจัดผู้กินให้ถึงตายฉะนั้น
อืม
ถ้าจะขยายความก็คือว่า การที่เราไม่เห็นโทษภัยระยะยาวของการหมกมุ่นอยู่ในกาม ซึ่งกามในที่นี้ก็มีทั้งวัตถุกามคือตัวสิ่งของภายนอกที่น่าปรารถนา อย่างรูปสวยๆ เสียงเพราะๆ กลิ่นหอมๆ อะไรพวกนี้ แล้วก็กิเลสกามคือความอยากความใคร่ในใจเราเองเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเรามัวเมาอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยไม่เห็นโทษเนี่ย สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่ความทุกข์ ก็เปรียบเหมือนผลกิมปักกะที่ดูภายนอกน่ากิน แต่ข้างในมันคือยาพิษร้ายแรงนั่นเองค่ะ
ชัดเจนมากครับ แล้วผลลัพธ์ของการที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างครับ พระภิกษุรูปนั้นหรือคนอื่นๆ เป็นไงต่อครับ
ค่ะสำหรับภิกษุรูปที่เป็นต้นเรื่องนะคะ ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน หรือโสดาปัตติผล ส่วนผู้ฟังคนอื่นๆ ในที่นั้นก็ได้บรรลุธรรมในระดับต่างๆ กันไปตามกำลังสติปัญญาของแต่ละท่านค่ะ
อ๋อ
ครับ แล้วมีการเชื่อมโยงไหมครับว่า คนในอดีตชาติกับคนในปัจจุบันคือใคร
มีค่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเฉลยตอนท้ายนะคะว่า บริษัทในกองเกวียนครั้งนั้นน่ะ ก็คือพุทธบริษัทในปัจจุบันนี้นี่เอง ส่วนนายกองเกวียนผู้มีปัญญามองการไกลในครั้งนั้น ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองในอดีตชาตินั่นแหละค่ะ
ครับผม
ไรบ้างที่มันทำหน้าที่คล้ายๆกับผลกิมปะกะ อาจจะเป็นสิ่งต่างๆ ที่มันให้ความสุข ให้ความพอใจ หรือให้ความสะดวกสบายกับเราอย่างรวดเร็วมากๆ แต่เราอาจจะไม่ได้หยุดพิจารณาถึงพิษ หรือว่าผลกระทบในระยะยาวที่มันซ่อนอยู่ข้างในเลย ลองนึกถึงการใช้จ่ายเกินตัวเพื่อความสุขชั่วขณะ หรือการเสพติดความบันเทิงบางรูปแบบจนมันเสียการเสียงาน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษ toxic relationship อะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะเข้าข่ายเป็นกิมปะกะในยุคสมัยของเราได้เหมือนกันเนาะ การที่เราได้ฝึกมองให้ทะลุไปถึงโทษในอนาคตแบบที่พระโพธิสัตว์ท่านทำเนี่ย ก็น่าจะช่วยให้เรานำทางชีวิตในปัจจุบันนี้ ได้อย่างเท่าทันแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ